ตามต่อยีสต์ธรรมชาติจากแอปเปิล EP 3 มีหลายคนงงๆนะคะว่าทำไมต้องทิ้งทำไมต้องให้อาหาร ไม่ต้องงง เพราะมันยังไม่จบ คราวที่แล้วเราทิ้งออกครึ่งหนึ่งให้น้ำให้อาหารรวมๆอยู่ที่ 300 กรัม แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน 12 ชั่วโมงในตู้เย็น พอเช้ามาเข้าสู่วันที่ 4 ค่อยมาวางในอุณหภูมิห้องอีก 12 ชั่วโมง อันนี้เขาแอบสงสัยนิดนึงนะว่าโตในตู้เย็นเหมือนกันทำไมไม่ฟูเท่ารอบที่แล้ว พอยิงอุณหภูมิดูถึงได้รู้ว่ารอบนี้ 14 องศา ถ้า flashback ไปคลิปที่แล้ววันที่ 3 นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเท่านั้น รอบนี้อุณหภูมิต่ำกว่านะคะ เขาเลยโตช้ากว่าคราวที่แล้วนั่นเอง และอันนี้เราก็ตอบคำถามได้แล้วนะคะ ว่าอุณหภูมิมีผลกับยีสต์มากๆ จากนั้นก็วางต่อในอุณหภูมิห้องอีก 12 ชั่วโมง หรือจนกว่ายีสต์จะกินน้ำตาลในแป้งจนหมดนั่นเอง จาก 300 ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 560 นะคะ อ้าวไม่ถึง 600 แฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่า ต่อไปนี้เขาจะเรียกสั้นๆว่าการ feed แล้วกันนะ จากตอนแรกสุดเนี่ยที่แป้งดูเหลวๆนะคะ ตอนนี้เขายืดได้ขนาดนี้แล้วนะ ฟูขึ้นแข็งแรงขึ้นทีละนิดตามลำดับนั่นแหละ จากตอนแรก 300 กรัมใช่ไหมตัดออกครึ่งหนึ่งก็คือ 150 กรัม และให้อาหารหรือ feed ในสัดส่วนเท่าเดิมนะคะ นั่นก็คือ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ก็จะเป็น starter 150 กรัม แป้งขนมปัง 150 กรัม และน้ำยีสต์แอปเปิลอีก 150 กรัมนั่นเอง แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ล้างโหลให้สะอาดเหมือนเดิม แล้วก็ตักกลับใส่โหลไปเหมือนเดิม และนี่จะเป็นคำตอบของว่าทำไมต้องตัดทิ้งด้วย 150 คูณ 3 เมื่อกี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ทุกคน 450 จ้า และนี่ขนาดตัดออกบ้างแล้วนะ คือจะล้นออกจากโหลแล้วนะ ที่มีคนถามว่าตัดออกทำไมเปลืองนะคะ ไม่ตัดออกสิเปลือง รอบนี้ 400 กว่าๆนะคะ เขาสามารถพุ่งไปถึง 800 ได้เลยนะ แล้วก็เข้าสู่วันที่ 5 แม่เจ้า อันนี้คืออยู่ในตู้เย็น 12 ชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิห้อง 12 ชั่วโมงเรียบร้อย ทะลุสเกลแล้วเราคาดเดาว่าอยู่ที่ 750 นะคะ ไหนๆเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแล้วมาขอยืดเล่นแป๊บหนึ่ง ความยืดหยุ่นเอยความแข็งแรงเนี่ยก็สูงกว่าคราวที่แล้วอีกนิดนึง และเหมือนเดิมมาเปลี่ยนให้อาหารกัน แต่รอบนี้นะคะ เขาจะตัดออกเกินครึ่ง จากปริมาตร 400 กรัมจะตัดออก 300 ค่ะ เก็บไว้แค่100เดียว แต่ไม่ต้องเสียดายนะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ รอบนี้จะเอามาทำขนมปังดู จะทำเป็นฟอกาเซียกันแล้วกันค่ะ เอาแบบ safe ๆต้องบอกว่าเขาแค่ 5 วันเท่านั้นนะคะ เขายังไม่แข็งแรงพอ ถ้าเอาแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานจะอยู่ที่ 7-14 วัน และกลับมาเลี้ยงตัว starter ต่อ เหมือนเดิมนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ก็จะเหลือ starter 100 กรัม แป้งขนมปัง 100 กรัม และน้ำยีสต์แอปเปิลอีก 100 กรัม รวมเป็นเท่าไหร่ทุกคน 300 กรัมนั่นเอง คือเอาตัวผ้าคลุมหมวกมันไปซักนะ มันยังไม่แห้งก็เลยเอาทิชชู่พันแทน เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมาต่อ EP หน้า น่าจะเป็น EP สุดท้ายของยีสต์ธรรมชาติจากแอปเปิลแล้ว